ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนบนค่ะ ค่ะนบนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า สองคนผัวเมียเนาะค่ะ มาจ้างให้นบนนี่ไปฆ่าเป็ดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ ว่าเป็ดสี่ห้าโตวเพิ่นว่าเนาะค่ะก็มาฮอดแล้วก็ เป็ดบักหลายโตวเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของนบนสิเป็นจังได เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแบบใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนบนพร้อมๆกันเนาะค่ะ ครับสวัสดีค่ะนบนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนบนค่ะ
สวัสดีค่ะน้าบนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนบนค่ะ ว่านบนนี่เพิ่นฝันค่ะเพิ่นฝันกลางเว้นเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้นบนนี่เล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะฝันจังใดแน่ค่ะ
ฝันว่าเขามาจ้างไปฆ่าเป็ดว่าซั่น
อืมค่ะ
เขาสิให้ตัวละ18 บาทว่าซั่น
อืมให้
ค่าฆ่า
ค่ะ
ค่าฆ่าเป็ดเขาให้ตัวละ18 บาท เลยถามเขาว่าเป็ดจักตัวเป็ดที่ห้าตัวนี่ล่ะเขาว่า เบิ่งว่ามันเป็ดที่ห้าก็เป็ดบักหลายหนึ่งโอ้ยข้อยคือสิกล้าฆ่ามันก็ให้ ย้านบาป
หลายเกินแม่นบ่นะบน
อืม
มันหลายเกิน
คนทั้งใดล่ะวะมาจ้ะ
คนนี้คือจั่งคนที่บ้านเฮานี่ล่ะ ก็ได้ฆ่าไปประมาณ7-8 ตัวแล้วโอ้ยข้อยเซาฆ่าแล้วข้อยเมื่อยว่ะ ข้อยย้านบาปเลย
ค่ะ
ค่ะ
ดกขนแล้วเรียบร้อยปาดคอเรียบร้อย ขายตัวละ18 บาทว่าซั่น ค่าฆ่านั่น
ค่ะ
เซาฆ่าแล้วว่ามันย้านมันหลายๆย้านมันบาป
เบิดคอกเลยวะนะบนเต็มเลยวะ
เป็นเข่งเลยยังว่าเป็นเข่ง
เป็นเคงเขาค้างใส่เคงมาไว้
เออ
ตอนที่เพิ่นมาจ้างเพิ่นว่าเป็ดจักตู
เป็ดที่ห้าตัวเพิ่นว่า
อืม
แยกว่าสิฆ่าที่ห้าตัวบ่นี่ให้ฆ่าเลยฆ่าไปบ่หลายฆ่าไปเลยเป็น10แล้ว
ค่ะ
น้าบนฆ่าได้จักโต
ประมาณ10ตัวนี่นะ
ประมาณ10โตเซาฆ่า
ไปเซาฆ่าโอ้ยมันหลายๆย้านบาปอะ
ค่ะเพิ่นมาเอิ้นหาอยู่เรือนนี่บ่น้าบน
อืม
เอิ้นหาอยู่เรือน
เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะมาจ้าง
ผู้หญิงกับผู้ชายน่ะผัวกับเมียเพิ่น
คู่ผัวเมีย
แล้วขายเป็ดไปขาย
อายุราวๆจักปีน้าบนผู้เพิ่นมาจ้าง
อายุประมาณกลางคนประมาณ40กว่านี่ล่ะ
อืมค่ะ
40กว่าปีเนาะ
แม่นผัวเมียที่นำหาลูกบ่นะบน
บ่แม่น
ผู้ใหม่เนาะ
ทำไม
ค่ะ
เป็นผู้ใหม่ราวๆกลางคน40กว่าปีนี่มา
อืม
จ้างน้าบนให้ไปฆ่าเป็ดให้
เออเพิ่นว่าเพิ่นเป็นแม่ค้าขายเป็ด
บัดนี้ไปนั่น เรือนชานบ้านช่องสถานที่ที่ไปฆ่ามันเป็นจั่งใดน้าบน
ก็อยู่ในบ้านธรรมดาเรานี่ล่ะ แต่คนบ่เคยเห็นคนนั้นบ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
บ่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อน
บ่เพิ่นว่า เป็นแม่ค้าขายเป็ดเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมเป็นแม่ค้า
อืม
ขายเป็ดสดเนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ฆ่ามาหาคนไปฆ่าให้
เออใช่ เออหาคนขาเป็ดเพิ่นว่า
หาคนฆ่าคนครัวให้
อืม
น้าบนก็ฆ่าได้10กว่าตัวฆ่าลกขนให้เรียบร้อย
คนละ 10 กว่าตัว ฆ่าให้เบิดเรียบทุกคนเรียบร้อย เลยว่าโอ้ยข้อยเซาฆ่าแล้วข้อยหลายผู้รู้
อืม
เมื่อยย้านบาปว่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดบัดน้าบน
เพิ่นว่าเออพ่อส่ำนี้ก็พอซะก่อนว่ามื้อใหม่ยังมาฆ่าใหม่เ
อืมค่ะค่ะ
อืม เพิ่นได้ให้เงินบ่
พิ่นก็ ให้อยู่
ให้จักบาทน้าบน
เพิ่นว่าเงินนี่คือจักเพิ่นให้200นี่ล่ะ
10ตัวนั่นให้200
เออ มัน10กว่าตัวอยู่เพิ่นให้200นะ มันเป็นใบร้อยสองใบแหม
ค่ะ ป้อนใส่มือให้น้าบน
เออ
ผู้ผัวหรือผู้เมียเอาให้
ผู้เมียน่ะเอาให้
ผู้เมียเอาให้
ผัวเพิ่นก็เก็บเป็ดใส่อันนั้นเก็บเป็ดใส่เข่ง
เพิ่นก็เลยเอากลับมานำบ่ค่ะม่วนบ่ทันได้ฆ่านะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็เอาเบิดนำ
อืม
เพิ่นเอามาให้ค่าฮอดบ้านนะบนพี่บ่
บ่เอออยู่คือจั่งอยู่ว่างทุ่งนานี่ล่ะ
อืมปรากฏว่าอยู่ทุ่งนา
เพิ่นเอิ้นไปฆ่าอยู่ทุ่งนา
อืม อืม
เพิ่นก็เอาเป็ดไปไว้หั้นแล้ว
เอาเป็ดไปแล้ว
มาเอิ้นน้าบนไป
อืม
ก็ไปนำกันนี่ล่ะ
ไปนำกันนั่นล่ะ
ก็ฮอดก็ฆ่าให้เพิ่น
ไป ไปค่อยฆ่าทุกคน
มันหลายเกินบัดนี้ย้านบาป
มันหลาย มันหลายเกินย้านบาป
ก็เลยบอกว่าเซา
เลยว่าเซาซะก่อน
ค่ะ เพิ่นก็เก็บเป็ดเพิ่นใส่
อืม
อั่น เข่งคือเก่า
เก็บใส่เข่ง
เทิงตัวเป็นตัวตายนั่น
ไว้ เก็บเปิ้นอันม้วนขาที่ใส่เข่งไว้
อืมค่ะ
มันจะเป็นมันก็อยู่ในเข่ง
อืม
ค่ะ เข่งหนึ่งน่ะมันมีจักโตน้าบน
โอ้ยน่าบ่ทนนี่ถือว่าเป็นน้ำดำอยู่
อืมมีจักเข่งมันเพิ่นเอามาให้
อืม
สอง
สองเข่ง
อืมยังขาขาเข่งนี้ยังขาบ่ทันเบิดกัน
ค่ะ
โอ
อืม้ค่ะ
เลยว่าโอ้ยเศร้าซะก่อนว่า
ค่ะ
นาวนไปกับไผบัดไปฆ่าเป็ดนั่น
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวเนาะ
ถ้าให้น้าบนแบ่งปันแนวทางตัวเลขน้าบนสิให้ตัวใดคะงวดนี้
18กับ20เท่านั้นแหละ
อืม
18กับ20ถ้าสามตัวเด้น้าบน
บ่มี
บ่มี ให้สองตัว
เพราะว่าเพิ่นว่าให้ตัวละ18บาทเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
กับเพิ่นเอาเงินให้200
แต่ว่าผู้เพิ่นมานั่นปรากฏว่าเห็นหูจักหน้าคุ้นหน้าเพิ่นบ่
คุ้นๆอยู่ผู้ชาย
ผู้ชายเพิ่นตายหรือยังนะบน
อืม เอ้อยังว่ามันยัง
คันยังก็แปลว่าเด็กบ่มีศูนย์เนาะ คันมีชีวิตค่ะ
อืม
แต่ว่าน้าบนเพิ่นก็เอาที่ว่าเงินเพิ่นให้200เนาะน้าบนเนาะ
อืม
บัดนี้
ค่ะ
ว่าฆ่าได้10ตัวนี่เอานำบ่
เป็ดน้ำแปดเอาบ่นะบน
เป็ดเนาะ
เพราะว่าเฮาไปขาเป็ดเนาะเอาเข่าบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
จักแหล้ว
อืม
แต่ว่าแอด
แต่ว่าก็มัก
หรือว่า 820จังซี่
เออสิแม่นบ่จักแห
มักบ่
อืมค่ะค่ะ
ล้ว
ก็บ่แน่เดะค่ะ
อืม
เพราะว่าน้าบนเพิ่นฆ่าได้10กว่าตัว
อืมก็
อาจสิเป็น018ก็เป็นได้เดะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฆ่าได้10ตัวเนาะ
อืม10กว่าตัวนี่ล่ะ
10กว่าตัวแต่ว่าที่นับได้คือ10กว่านั่นจักเท่าใดแม่นบ่น้าบน
อืม เขาก็ให้เงินมา200
ค่ะ
200
200นะบนเพิ่นก็เอา20แต่ว่าราคาเป็ดนั่นตัวละ18บาท
อืมค่า
ค่ะ
เป็ด
ขา
ค่ะ เพราะว่าขานั่นตายมันก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
ค่ะโอ้
ค่ะ
อืม
ตายก็เป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ เป็ดก็8ฆ่าได้10ตัว10กว่าตัวก็ให้กัน018ไว้นำเนาะค่ะเนาะก็ตัดเล่นหมุนเล่นเอา
อืม 081ว่าซั่นติ
081
081
ค่ะ081นบนเพิ่นมัก 081
กันไว้เนาะนะบนเนาะ
อืม
ค่ะวันนี้นาบนได้เงินนำเพิ่นแล้วไปจั่งใดต่อค่ะ
ก็เลยบ่ทันได้ไปไสซ้ำหูเมื่อก่อน
อืม
อืมค่ะ
ได้เงินแล้วก็หูเมื่อเลย
เอ้ยหูเมื่อขึ้นนี่ว่า
นี่นอนยังเว้นฝันแม่นบ่นะบน
ฝันกลางเว้นฝันนอนอยู่หั่นฝัน
อืมค่ะ
ฝันมื้อนี้
ค่ะ
ฝันกลางเว้น
บ่นะบน
ฝันมื้อนี้
โอ้
ก็ถือว่าสุขเนาะ
ก็ไปตัดเลนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
นอนเว้นได้
ค่ะ
เลขพร้อม
ฝันได้ดี
ค่ะ
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้าบนหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆหมานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของนบนเนาะค่ะนบนนี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าค่ะ แตก30ค่ะ มางวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะ แต่ว่านบนนี่เพิ่นฝันกลางเว้นค่ะท่านผู้ชมก็เพิ่นก็ฝันว่าผู้หญิงมาจ้างไปขาเป็ดเพิ่นว่าเนาะค่ะ มากับผัวเพิ่นว่าเนาะค่ะจ้างตัวละ18 บาทเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็18ก็20เพิ่นกันไว้081ค่ะ16กรกฎาคม2567ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันนำดำด้วยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของนบุญค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนั่นเด้อค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ใส่กะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ